สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา ดูครับผม ต้นนี้ครับ เป็นบอนนะครับ ชายชลครับต้นนี้ เลี้ยงมาประมาณ 5-6 เดือนแล้วครับเนี่ยครับ ก็ เป็นฟอร์มกออย่างนี้เลยครับ เมื่อก่อนนี้ราคาแรงมากครับเนี่ยครับแต่ เดี๋ยวนี้เนี่ยไว้แบบเป็นฟอร์มกออย่างนี้นะครับ ก็จะดูครับบางใบก็ กัดสีแล้วนะครับกัดสีเนี่ยครับ กัดสี เดี๋ยวก็จะมาดูครับว่าจะแยกเขาหน่อยครับ แยกหน่อยครับ ว่าจะแยกครับ
พูดถึงค่ายเกมที่มาแรงที่สุดในขณะนี้
เดี๋ยวดูก่อน
คงไม่มีใครที่จะไม่รู้จัก
นี่ฮะ
พีเกม 68 การันตีด้วยผู้เล่นนับล้านคนจาก 103 ประเทศหรือ
ก็ต้องดูนะครับ ดูโคนก่อนนะว่ามัน
22 ภาษาทั่วโลกวันนี้พีเกม
จะแยกได้สักกี่ต้นนะครับ
68 เปิดโอกาสให้ท่านได้
ครับ
พีเกม 68 ผ่านเว็บไซต์ในเครือของเรา
ติดตามชมนะครับ
ได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการในประเทศ
EP ต่อไปครับ